สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวัง Channel มื้อนี้บ้านสมหวัง Channel เดินทางมาไกลพี่น้องมาอำเภอดอนมดแดงตำบลคำไฮใหญ่นะครับ อำเภอดอนมดแดงจังหวัดอุบลราชธานีมาอยู่คอกอยู่ฟาร์มนะครับพ่อกำนันเสถียรบุญประดับพี่น้อง
สุพจน์บุญ
สุพจน์บุญประดับโทษเพิ่นชื่อเหรียญชื่อเสถียรแต่ว่าชื่อจริงคือกำนันสุพจน์ บุญประดับเนาะครับเนาะ ครับแม่บ้านเพิ่นคุณนาย แม่หยังครับ
แสงมณีบุญประดับค่ะ
แม่แสงมณีบุญประดับเพิ่นเป็นอบตนะครับ บ้านคำไฮใหญ่เฮานะครับผมเป็นเจ้าของฟาร์มนะครับผมบุญประดับเพิ่นนะครับงัวหลายหลายเด้อพี่น้องแต่ว่าพุ่นอยู่ไกลๆเพิ่นเลี้ยงแบบใส่ไฟฟ้าเนาะครับเนาะเขาเอิ้นว่าลวดไฟฟ้านะครับ
เลิศ ค่ะ
ล้อมไปเลยก็ปล่อยเลยตามหน้าเพิ่นเลยพี่น้องพุ่นยาวประมาณเกือบ10ไร่นะครับเพิ่นปล่อยเลยหลายเดี๋ยวสิคอยพาพ่อแม่พี่น้องนะครับผม
ปล่อย 50 ไร่ค่ะ ปล่อย50ไร่
โอ้ 50ไร่เลยล้อมไว้50ไร่เลยสิพาพี่พาน้องย่างไปเป็นไร่โตเพิ่นสิเปิดแต่ว่าตัวนี้ตัวแรกเพิ่นบ่เปิดสีทายทำให้เบิ่งซื่อๆพี่น้องเพิ่นบ่ทันเปิดราคาลูกเพิ่นยังน้อยอยู่นะครับผมอันนี้ใบตัวนี้เบิ่งกันนะครับผม
ก็
ใบ
นี่นะ
นี่เนาะนี่ของ
ค่ะ
นี่ แม่เพิ่นนะครับผมแม่เพิ่นสูงประมาณ135นะครับเป็นแม่ลูกแรกนะครับผมแม่ลูกแรกอันนี้ลูกชายเพิ่นพี่น้องลูกชายของเจ้าคองโก้105นะครับคองโก้105มิสเตอร์คองโก้นะครับ JK นะครับผม105นี่พอเพิ่นพอบอกไงเพิ่งออกพี่น้องออกได้ เพิ่นคลอดวันที่เท่าไหร่นะคุณนาย
ที่5 กุมภา
วันที่5 กุมภาพันธ์นี่พี่น้องเพิ่งได้13มื้อเนาะ13 14มื้อพี่น้อง14มื้อนี่นะครับผมนี่แม่เพิ่นนะครับ เบิ่งนมลักษณะนมแม่เพิ่นพี่น้องนมอยากไข่แต่ว่าเพิ่นบ่ปล่อยนะครับอันนี้ลูกชายเพิ่นว่าแต่ได้13มื้อ ถ้าเพิ่นเปิดราคาก็ เพิ่นบ่ทันเปิดนะครับผมสอเพิ่นอยู่เพิ่นถามเพิ่นเพิ่นบ่ทันเปิดก็ทายทำให้เบิ่งซื่อเอาแม่แรกไปคุณนายยางผ้ายางไปเป็นไล่ตัวเพิ่นสิเปิดราคาเบิดสู่ตัวแล้วพี่น้องยังแต่2ตัวนี่แม่ลูกนี่เพิ่นบ่เปิดมันน้อยอยู่นะครับอันนี้หน้าเพิ่นเลี้ยงแบบปล่อยเลยพี่น้องปล่อยเพิ่นมีลวดไฟฟ้านะครับยางนะครับผมปล่อยให้ยางในบริเวณ50ไร่กว้างขวางหน้าเพิ่นนะครับผมสิพายางไปเปิดราคานะครับผม ผู้ใดสนใจตัวใดก็ อย่าเฝ้านะครับเบอร์โทรเดี๋ยวผมจะสอบถามเบอร์โทรเพิ่นให้ทีหลังนะครับผม ย่างไปไกลเติบอยู่ที่พี่น้องค่อยย่างไปนะครับหน้าเพิ่นกว้าง มือใหม่นะครับสำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวมือใหม่สนใจสิจะเลี้ยงงัวนะครับก็มีวิธีเลี้ยงกันหลายแบบนะพี่น้องนะครับผมอันตัวอย่างของกำนันสุพจน์เพิ่น กำนันเสถียรเพิ่นก็แบบปล่อยนะครับปล่อยอยู่หน้าโดยมีรั้วไฟฟ้าตามที่ผมบอกนะครับผม รั้วไฟฟ้านี่ซื้อแบตมาเนาะเป็นหมอเนาะ
ค่ะเป็นหมอ
ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
1,200ค่ะ
1,200นะครับผมราคาประมาณ1,200แต่ว่ากระลวดนี่ซื้อต่างหากเนาะครับเนาะ
ค่ะลวดโลละ60 บาท
โลละ60 บาทแล้วแต่ความยาวของพื้นที่ของเรา
ค่ะ
นะครับกับปลั๊กเนาะครับเนาะปลั๊กเป็นทิวพี่น้องเดี๋ยวเห็นบ่เป็นทิวนะครับผมเป็นทิวอยู่นะครับผมเป็นทิวผูกถุงพลาสติกไว้เนาะ
ค่ะ
ให้ฮู้ว่าเป็นแดนเป็นทิว งัวสอบถามไปนำได้สาระไปนำเด้พี่น้องงัวไปถูกลวดนี่มันเป็นจังไดครับ
งัวไปถูกลวดก็มันก็ตื่นอะนะ
ตื่นเนาะครับเนาะตื่นย่านแม่นบ่
ถ้าย้านมันก็บ่เข้าไปใกล้อีก
มันก็บ่เข้าไปไกลอีกโอ้ปล่อยสะดวกสบาย ผมมีแนวความคิดว่าแต่ขี่รถมา
ไอ้ขับมามันก็เข้าคอกเองนะเทื่อ
กับ โอ้บ่ครับ
อันผัวก็ไปเมียก็ไปงานจังซี่บ่ได้มาง่ายจังซี่นะบัดนี้ก็
โอ้ มันย่างเข้าเองเลย
ย่างเข้าในคอกเองเลย
โอ้นี่มือใหม่ฟังใหม่พี่น้อง
บัดยามมื้อเช้าบัดนี้เอ้าเฮาลุกสวยแน่เนาะ
เออเออเออ
เอามาเปิดประตูเอ้างัวไปไสมันอยู่กลางทุ่ง
อ๋อมันออกมาเอง
มันออกเอง
แต่บ่มีล้ำเส้นไปเนาะครับเนาะ
บ่ค่ะบ่
บ่มีออกนอกเส้น
มันบ่ไป
นะครับบ่มีออกนอกเส้นนะครับผม
มันย้าน ไปเที่ยวนึงมันถูก
อ๋อ
ไฟดูดมันก็ตื่นมันบ่ไปอีกเลย
โอ้ตื่นเลยโอ้ครับผมคืองัวน้อยจังซี่เฮาสิเฮ็ดสูงปานใดงัวน้อยมันจึงบ่รอดหรือ
นี่ซ้ำนี่ล่ะบ่รอดเด้ล่ะค่ะซ้ำนี่ค่ะ
บ่รอดเนาะเพิ่นก็มีงัวน้อยอยู่พี่น้องบ่รอดนะครับผม
ค่ะงัวน้อยหลายอยู่
มีงัวน้อย
ก็บ่รอด
รอดบ่ได้เพราะมันไปซูนเนี่ยมันก็เป็นไฟนะครับผมเป็นไฟฟ้า
ค่ะ แม่น แต่ว่ามันก็บ่เป็นอันตรายต่องัวนี่นะเพียงแต่เฮ็ดให้มันตื่น
บ่เป็นอันตรายต่องัว ครับผม
ก็บ่ไปอีก
นี่เบิ่งพี่น้องการ เลี้ยงงัวแบบปล่อยนะครับแล้วก็มีหัวไฟฟ้านะครับตามที่อันนี้ส่วนใหญ่จะนิยมเลี้ยงกับพวกงัวไร่ทุ่งพี่น้องงัวไร่ทุ่งเพิ่นสิเลี้ยงแบบนี้นะครับผม
ค่ะ บ่ได้เลี้ยงหัวอาหารบ่ได้เลี้ยงบ่มี
บ่ได้เลี้ยงหัวอาหารปล่อยเลยหญ้าเบิ่งหญ้าพี่น้อง
หญ้าธรรมชาตินี่ล่ะ
นี่นาหญ้าหน้าเพิ่นนะครับผม มือใหม่ผู้ใดสนใจเลี้ยงแบบนี้วิธีนี้ก็ลงทุนบ่หลายพี่น้องนะครับลงทุนบ่หลายเป็นการลงทุนหน่อยๆ
กินของมัน
อันนี้เป็นแม่สาวบ่ครับ
ถ้าแม่สาวนี่กระบุง
สายซาโลเล่พี่น้องซื้อหยังก่อ
กระบุง
กระบุงสายซาโลเล่สูงประมาณ130ได้พี่น้องเครื่องดำนะครับเครื่องดำหางยาวดี
บุง
เพิ่นปล่อยให้พี่น้องเบิ่งไกลๆเอาผมสิขยายออกนิดนึงได้บ่ อันนี้ซื้อกระบุงนะครับผมพี่น้องแม่สาว สายซาโลเล่ เพิ่นอยากได้เท่าใดเนาะครับตัวนี้เปิดเท่าใดเปิดราคาเท่าใด อยากได้ฮะ
ตั้งบ่าย 3ก็สิได้
อ้าวเพิ่นอยากได้30,000นะครับผม30เพิ่นอยากได้นี่อันนี้คือไทยไก่เด้พี่น้องความสูงผมสิบอกฟังว่าความสูงประมาณ130แล้วก็ต้นโตดี หนาดีสายเนื้อพี่น้องสายซาโลเล่นะครับผม
กินง่ายกินหญ้าดี
เบิ่งดีๆ กินหญ้าดีนี่กินเองนี่พี่น้อง แบบบุฟเฟ่ <laughs> ย่างหากินเอง
บ่มีหญ้าปลูก
นี่เอาคอยใกล้ๆอีละอีละเดี๋ยว อันนี้30เพิ่นเปิดไว้พี่น้องผู้ใดสนใจต่อรองได้อีกเด้พี่น้องยังต่อรองได้อีกนะครับผมอันนี้คือสายซาโลเล่เอาไปเป็นแม่คอกแม่ค่ายแม่พันธุ์สายเนื้อได้พี่น้องอ่ะงามอยู่พี่น้องเบิ่งที่งามอยู่ซาโลเล่
โอ้
งามอยู่พี่น้อง เขามาไกลได้อยู่พี่น้องเบิ่งเอาต้นโตนี่เบิ่งเครื่องเพิ่นหางเพิ่นงามยาวเกือบลากดินถึงตุ่มน้อยนะครับเบิ่งนี่ต้นโตเพิ่น อันนี้30เพิ่นเปิดไว้นะครับเอาฝากเบอร์โทรก่อนนะครับ
ตกลง 098
098
685
685
0785
0785พ่อกำนันเสถียรแม่ คุณนายหยังก็คือ
อบต.แสงมณีบุญประดับ
อบต.แสงมณีบุญประดับเพิ่น บอกเบอร์โทรพี่น้องผู้ใดสนใจ ตัวที่หนึ่งคือสายซาโลเล่30เพิ่นเปิดไว้แม่สาวหน่อยอันทายรายละเอียดให้เบิ่งเอามาเบิ่งแม่
อัน
ใส่ลูกเพิ่น
นี่นะลูกเพิ่นบักกะตานั่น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 เฮาจะออกวันที่18มกรา
อ๋อนั่น อ๋อได้เดือนหนึงเนาะเดือนหนึงเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไกลๆแต่ว่าเบิ่งแม่เพิ่นก่อนสายเท่าพี่น้อง
ค่ะ แม่เพิ่นก็จอยแน่บ่ได้ขุนหยัง
สายเท่าตัวผู้เนาะ
แม่นค่ะ
งัวผู้เว้ย
ลูกสองนั่น
งัวผู้ซ้ำนี่ถือว่าโอเคอยู่ได้แม่ซ้ำนี่
มันจอยอยู่มันบ่ได้ขุนห้ำขุนหยัง
นะครับผม โอเคอยู่งัวผู้ลูกผู้
ไป ไป
นี่ล่ะ
ไป
สาย เท่าบ้านๆงัวบ้านเท่าพี่น้องสูงประมาณ135ความสูงเพิ่นนะครับต้นโตก็บ่ถือว่าโค้งหลายพี่น้องลูกผู้เพิ่นให้ลูกผู้ก็ถือว่าโอเคอยู่
ลูกสองตัวละสองกับตัวนี้
อ๋อลูกตัวที่สองพี่น้องลูกตัวที่สองอยู่เด้อครับเด้อนี่งัวบ้านๆเฮา สายสีเทาสายเทาต้นโตนมสีเต้าชัดเจนพี่น้องนี่เบิ่งเอาพี่น้อง แม่ลูกเด้ ลูกได้เดือนหนึง คุณนายอยากได้เท่าใดครับนี่ อยากเปิดเท่าใด
ลูกมันบ่
ครับเทิงลูกสองตัวเปิดเป็นโคม
เอาบ่ ไม่ คันว่าสี่มันสิได้อยู่
เพิ่นอยากได้ 4,000 เนาะอ๋อ 40,000 เนาะ
ค่ะ
40เพิ่นเปิดไว้40ผู้ใดสนใจโทรมาตามเบอร์โทรที่เพิ่นแจ้งเดี๋ยวท้ายๆผมสิบอกอีกเทื่อนึงครับเบอร์โทรเอาไปเบิ่งลูกเพิ่นก่อนซื้อกระต่าย
บักตา
ได้ อ๋อกระตาเด้อกระตาโอ้กระตาโอ้แม่เพิ่นไปแล้วไปเบิ่งลูกเพิ่นได้เดือนเดียวเลาะบ่สนใจแม่เลยพุ่นเลาะน้ำทงเลยพี่น้องนี่คือการเลี้ยงงัวแบบไร่ทงนะครับผมพื้นที่เฉพาะหน้าเพิ่น
เลี้ยงธรรมชาติเลยบ่ได้เฮ็ดหยัง
เลี้ยงธรรมชาติ เบิ่งหญ้าครับเบิ่งหญ้าหญ้าใต้เฟือง
หญ้าหน้ามันก็หลายอยู่
นะครับหญ้าใต้ฟางหลายพี่น้องนะครับเล่มลูกเพิ่นซื้อกระตาสีขาวๆย่างไปกับเรื่อย
นี่อ้ายเพิ่นบักที่เด้อนั่น
โอ้อายมีอายพุ่นอายโอ้นั่นต้นลูกแรกเพิ่นเนาะ
ค่ะอ้าย แม่นค่ะลูกแรก
อันนี้ลูกน้อยเพิ่น
สอง
2 โต40เพิ่นเปิดไว้พี่น้องโคมนี้นะครับผม สายซาโลเล่พี่น้อง
กระตา
ลูกสายซาโลเล่สายเนื้อ
กระตา
นี่ตัวผู้นี่พี่น้องเอาไปขุน นี่กระตานั่น
บักกระตา
ลูกแม่มึงหันได้พี่น้องได้40เพิ่นเปิดไว้ ทบทวนตัวนี้30นะครับตัวนี้30ตัวนี้
แม่สาว
แม่ลูก นะครับแม่เพิ่นสีขาว40เพิ่นเปิดไว้อ่ะ
กระตา
เบิ่งตัวใหม่บาดนี้ครับเอาตัวใด
นี่
โอ้
นี่บัก
สวยงาม โอ้นี่สายขุนเนาะเอาไปขุนเนาะ
ค่ะ
อันนี้อ้ายเพิ่นแต่ว่าเพิ่นสิเปิดเป็นสายขุนเป็นสายเนื้อพี่น้องเปิดเป็นราคาเนื้อ สูงอยู่สูงประมาณ130ความสูงเพิ่นพี่น้องบ่ทันบ่ได้ตอนนะ
พี่เด้อ
เป็นงัวบ้านๆเฮาพี่น้อง
ค่ะพี่เด้อ
นะครับ ออกผสมซาโลเล่พี่น้องออกผสมซาโลเล่
แรกเพิ่น
ลูกแรกของแม่มึงหันแต่ว่าสิเปิดตัวนี้ประมาณเท่าไหร่ครับเปิดไว้
เขามาให้ได้สามแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ว่า
อ๋อเอาเปิด3เนาะ
ค่ะ
เปิด30 30,000เพิ่นว่านะครับผมเปิดไว้สูง130ได้ต้นโตเบิ่งเอาพี่น้องบ่ทันเต็มปานใดนะครับความเต็มบ่ทันเต็มปานใด
เขาก็ได้ปีกว่า
อ๋อเพิ่งได้ปีกว่านะครับอ่ะนี่คือสายออกผสมซาโลเล่บ้านๆออกซาโลเล่ อ่ะอีกตัวใดครับ
นี่ตัวนี้นี่บักกะถินนี่
อ๋อนี่ตัวผู้อีกบักกะถินสาย
ถินกะถิน
ผสมบามันพี่น้องนี่สีแดงจัดจ้านเลย
กะถิน
กระถินตะนอกตั้งตรงกันหนาเลยพี่น้องสูง130ได้ความสูงเพิ่น
กะถิน
ทายไก่แน่จังหน่อยอยากเท่าไหร่ครับตัวนี้
ก็สิซ้ำกันกับตัวนี้
30เพิ่นเปิดไว้30พี่น้อง30,000 บาทเพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจ เตรียมไว้พี่น้องเตรียมเบอร์โทรเดี๋ยวผมสิบอกอีกทีนึงนี่เอาให้ใกล้ๆผสมบามันเลยพี่น้องตัวนี้ สีแดงจัดจ้าน
นี่เลย
ปลายเครื่องดำนะครับผมได้ปีกว่าคือกันบ่ตัวนี้
จ้า
ตัวนี้หนังดีพี่น้องหนังหนาซาใหญ่นะครับผมกระถิน ผสมบามันเลี้ยงง่ายกินง่ายพี่แล้วนะครับผมอันนี้30คอกันนะครับสายเหนือสายขุนอ๋อนี่สายขุนมาอีกสายตัวผู้เอาตัวนี้ยากเท่าไหร่วันนี้
เบาราคาเดียวกัน
เอาทอกันเอาไปแล้วตัวนั้นราคาทอกันครับพี่น้อง30,000ทอกันนะครับ30,000ทอกัน
คนมัน
เออว่าเป็นหยัง
ขายโคมนึง
โอ้โอ้ว่าจะขายเป็นโคมเลย
ลูกมันนั่น
โอ้แม่กับลูกแล่นไปผุนพี่น้อง ไปแล้วไปแล้ว แม่กับลูกไปแล้ว โอ้ตื่นแล้วบัดนี้ตื่นแล้วไปแล้วเบิดละทางนี่อ่ะ
นี่
ว่าเป็นหยังคอยไปคอยคอยคอยย่างไปพอดีแล้วเพิ่นสิไปใกล้ใกล้เถียงแม่ม่านโอ้สายเล่แม่ม่านพี่น้องแต่ว่าไกลแน่
แรกเพิ่นนั่นที่กระบุงนั่น
โอ้โอ้ลูกตัวที่สองในท้องเบิดละทางนี่เดี๋ยวคอยย่างไปคอยหนีเพิ่นไปทางนั้นก็แม่นอยู่บ่ครับ
ตัวนั้นก็แม่นอยู่แต่ว่ามันเขามานี่บ่ได้
โอ้ โอ้โอ้นี่พี่น้องคอยย่างไปเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องมื้อนี้มาเปิดราคาให้พ่อกำนันเพิ่นนะครับ ผมกำนันสุพจน์นะครับ ผมตำบลคันคำไฮใหญ่อำเภอดอนมดแดงจังหวัดอุบลราชธานีงัวเพิ่นรวมแล้วหลายตัวเด้พี่น้องนับเบิ่ง10กว่าตัว13ตัวพี่น้อง13ตัว
45ก็อยู่ข้างนอก
อ๋อสองตัวบ่ได้ปล่อยนะครับผมนี่ก็เป็นแรงบันดาลใจให้มือใหม่นะพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากเลี้ยงงัวนะครับ ช่วงนี้นะครับ ผมก็เป็นตาซื้อได้อพี่น้องราคางัวทุกมือนี่เป็นตาซื้อไปเลี้ยงนะครับ ผมคือเพิ่นเปิดราคามามึงหัน3 4ตัวนี่ก็น่าฟังพี่น้องน่าต่อรองนะครับ ผมทุกตัวต่อรองได้อีกนะครับ ผมแฟนครับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลผู้ใดสนใจนะครับ ผมช่องบ้านสมหวังงัวงามนะครับ ผมบ้านช่องสมหวังงัวงามกับสีนำเสนอนะครับ ผมราคาเปิดราคาให้เพิ่นเดี๋ยวกำลังยางน้ำงัวอยู่พี่น้องนี่ <laughs> ที่ว่าไปน้ำน้ำงัวไปน้ำเอาสาระดีๆจากคุณนายเพิ่นไปน้ำนะครับ ผมนี่การเลี้ยงผมสนใจอยู่พี่น้องสนใจวิธีการเลี้ยงแบบนี้พอผมมีพื้นที่ผมมีตารางแมนไว้ลูกเอาไว้ในคอก <laughs> พอเที่ยงปั๊บมันก็ห้องหาแม่ล่ะก็จำเป็นต้องได้เอาเข้าคอกหาลูกนี่เพิ่นมาจุ่มกันแล้วพี่น้องจุ่มกันแล้วเดี๋ยวสิเปิดอีกนะครับเอาตัวที่เหลือโค้มมึงหันนี่แล่นหนีก่อนหมู่เลยแม่ลูกแม่ใหญ่เด้พี่น้องแม่ใหญ่สีแดง
ปล่อยเป็นพ่อมันละ
โอ้แม่ใหญ่พุ่นอยู่ไกลกว่าหมู่เพิ่นตื่นกล้องเพิ่นบ่เคยพุ่นพุ่นวัวไทยไทยใหญ่พี่น้องถ้าบ้านเฮาเอิ้นว่าไทยใหญ่นะครับ ผมแม่เพิ่นสูง140ได้นะครับ ผมน้ำไตดีนมสีเต้าอ่ะกับลูกชายเพิ่นนะครับ ผมโคมนี่เปิดเท่าไหร่เป็นลูกแรกอยู่พี่น้องสดสด
เพิ่นเบามีคนให้แล้ว65เพิ่นนั่นบ่ได้เพิ่นได้70
อ๋อเพิ่นเปิดไว้70ลูกใหญ่เด้พี่น้อง รับพร้อมผสมเนาะ บ่ทันผสมเนาะ
บ่ค่ะบ้านผสม
โอ้
บ่ได้คืน
พร้อมผสมแล้วพี่น้องเพราะว่าลูกเพิ่นใหญ่แล้วเบิ่งนั่นแม่ลูกเด้พี่น้องแม่ลูกลูกผู้แต่ว่าโตต่อไปนี่ลูกแม่แน่นอนเพิ่นว่าแม่ใหญ่โครงสร้างดีพี่น้องเครื่องดำหางยาวนมสีเต้าชัดเจนพี่น้องนี่เห็นบ่พี่น้องอยู่ไกลเพิ่นเปิด70พี่น้อง2ตัว70แล้วก็แม่พร้อมผสมเอาไปใส่พอดังๆนะครับผมบามันดังๆพ่อแม่เพิ่นสีแดงจัดจ้านดีพี่น้องเป็นลูกแรกต่อไปลูกที่2นะครับผมอ่ะขยายเบิ่งแหน่นิดนึงขยายบ่ได้ปานใดอ่ะนี่นะครับเพิ่นตื่นเข้าใกล้บ่ได้ อ่ะนี่แหละพี่น้องเพิ่นอยากได้70อ่ะพอนั้นเพิ่นอยากได้70อ่ะ เอาอีกคู่ใดอีก ตัวแม่สาวนี่หัวโลนโลนธรรมชาติบ่นี่
อีเจิ้น
โอ้ซื้อจืน <laughs> เพิ่นมีซื้อสู่ตัวเด้พี่น้อง มีซื้อสู่ตัวนี่ซื้อจืนเป็นเขาโลนธรรมชาติท้องบ่นี่
ตัวนี้บ่ได้ท้องค่ะมันบ่ทันได้เป็นแม่สาว
โอ้แม่สาวพร้อมผสมสูง145ได้ความสูงเพิ่นหางยาวลากดินพี่น้อง ขาดำโบดนะครับผมเบิ่งหน้าตาเพิ่นสดๆอยู่พี่น้อง น้ำไต้ดีน้ำไต้งามต้นโตตะนองตั้งตรงขนาดดีพี่น้องเบิ่งชิบหูดำดี เบิ่งเครื่องเพิ่น เครื่องดำอยู่พี่น้องเครื่องดำดีหางยาวนะครับผมนมสีเต้าชัดเจนอยากเท่าใดเนาะตัวนี้
อัน หามาหามันสิได้อยู่บ่
50,000เนาะเพิ่นเปิด50,000โอ้งามเลยพี่น้องเป็นแม่คอกแม่ค่ายได้เลยต้นโตดีพี่น้องงามนะครับสูง145ได้ความสูงเพิ่นโตยาวนะครับผมเขาล้นธรรมชาติ
นี่เด้ลูก
นะครับผม
แม่เพิ่นนี่แม่อีเบิร์ด
โอ้นี่แม่เพิ่นนี่แม่เพิ่น
แรกนี่ลูกสอง
โอ้นี่ลูกแรกเพิ่นลูกแรกของแม่เบิดอันนี้ลูกสองเป็นตัวผู้เห็นบ่สลับพี่น้องแม่ละผู้ผู้ละแม่ต่อไป โคมนี่เปิดอยู่บ่ครับ
อันแม่นี่มันกินหญ้าดีเพิ่นว่าเสียวไว้ทุกคน
โอ้เพิ่นกินหญ้าดีเอาไว้ถ้าเป็นแม่คอกแม่ค่าย
ว่าสิขายตัวลูกมัน
<laughs> โอ้บักภูนี่
ค่ะ
บักภูตัวใดบัดนี่
บักกะทินนั่นล่ะ
โอ้บักกะถิน30,000สิเพิ่นว่านี่กะถินได้เบิ่งไกลแล้วพี่น้องยังกินนมอยู่โอ้ยยังกินนมแม่อยู่ นี่30,000เพิ่นเปิดไปแล้วพี่น้องเปิดแล้วเนาะครับเนาะ หมดแล้วแม่สาวน้อยนี่ลูกผู้ใด
แม่สาวน้อยในลูกเนี่ยผู้ใดแม่เพิ่นสิว่านมใหญ่ๆพุ่น
โอ้ลูกพุ่น
แม่น
โอ้ยได้ลูกทีเนาะ
แต่ว่าอันขายไปแล้วอ้ายมันนี่ขายไปแล้วบักอาทิตย์ขายไปแล้ว
โอ้โอ
ขาย้ตอนนั้น50,000อ้ายมันนี่น้องมันอีผักบุ้งลูกเสียแหววแนว
อืม โอ้ ให้ลูกดีให้ลูกดี
ค่ะมันให้ลูก
ถือว่าลูกให้ลูกที่ดีโอ้โอเคเลย
ที่จะว่าเสียไว้มันขึ้นไว้อีนมใหญ่นั่น
เอาครับผมอ่ะ เบิดสุตัวแล้วเนาะครับเบิดสุคมเอามาเบิ่งมาทบทวนเบอร์โทรจากคุณนายนะครับพ่อกำนันเพิ่น
ค่ะ
ฝากเบอร์โทรพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้สนใจถ้าผู้เพิ่นสนใจเพิ่นสิโทรมาสอบถามราคาเพิ่มเติมรายละเอียดเพิ่มเติมอ่ะ
ค่ะ 098ค่ะ
098
685
685
0785ค่ะ
0785
ค่ะถ้าสนใจก็โทรมาถามได้
โทรมาหาอบต
ค่ะแสงมณีบุญประดับค่ะ
แสงมณีบุญประดับพี่น้องอบตบ้านคำไฮใหญ่ตำบลคำไฮใหญ่ อำเภอดอนมดแดงจังหวัดอุบลราชธานีพี่น้องอันนี้บ้านสมหวังงัวงามพาพี่พาน้องออกมานอกสถานที่พี่น้องมื้อนี้หลังจากที่พาไปเลาะในสนามตลาดนัดต่างๆมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมคอกเยี่ยมค่ายเยี่ยมฟาร์มนะพ่อกำนันเพิ่นนะครับผมก็มาเปิดราคา อยู่หลายตัวนะตามที่เว้ารายละเอียดไปพ่อแม่พี่น้องสนใจตัวใดก็โทรมานะครับสอบถามเพิ่มเติมได้อยากซื้ออยากขายตัวใดนะครับผมอยากได้ตัวใดก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ต่อรองได้อีกนะพี่น้องนะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็พบพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังงัวงามเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะฝากอีกครั้งหนึ่งซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่พี่น้องนะครับผมขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวัง Channel บ้านสมหวังงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันพี่น้องสำหรับมื้อนี้คลิปนี้สวัสดีครับ